แม้กายจะร้องว่าลาเพราะโลกทั้งใบบนบ่าหัวใจฉันยังศรัทธาชีวิตต้องดีกว่านี้ต้องเสียสละสิ่งใด ฉันยอมตั้งใจเต็มที่
ขอทางนะครับอ่าสะพานห้วยตองมีรถกระบะพลิกคว่ำครับขอทางด้วย
แค่เพียงรอยยิ้มของเธอ คนดี ตราบใดที่สัญญาณชีพยังดีฉันยังมีแรงอาจมีวันท้อถึงข่าวอ่อนแรงพักเดียวเดี๋ยวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง
ช่างภาพเจ็บกี่ราย เจ็บคนเดียวใช่ปะ เบื้องต้นชายห้าสิบ มีอาการอะไรบ้างอ่ะ พี่บท อ่าเบื้องต้นมีการตรวจหัวไหล่
ฉันจึงยังไหวตั้งเตือนหัวใจ
มีแผล
เตือนไว้ว่าฉันยังคง
ฉีกขาดนะครับ
ต้องไป
มีการตรวจต้นคอ
ต่อไป
เป็นรถกระบะคอกนะครับ ตก ปั๊บปั๊บรอรับหน่อย อ่ะปอดช่วยหน่อย เคลื่อนย้าย ไปส่งที่รพ.ลมศักดิ์นะครับ